หนุ่มใหญ่ซิ่งกระบะฝ่าสายฝน เสียหลักชนต้นไม้บาดเจ็บ IDRC ประชุมเชิงปฏิบัติการระดับภูมิภาคเอเชีย สร้างผู้นำสาธารณสุข ด้านการค้นหาผู้ป่วยมาลาเรียที่เกาะช้าง สรุปสถิติรณรงค์สงกรานต์สัญญาณปลอดภัยจังหวัดตราด ไม่สามารถรักษาแชมป์อุบัติเหตุตายเป็นศูนย์ ติดต่อกันเป็นปีที่ 6 ได้ ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039 512 344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
หนุ่มใหญ่ซิ่งกระบะฝ่าสายฝน เสียหลักชนต้นไม้บาดเจ็บ ที่บริเวณทางเข้าบ้านสวนถนนสุขุมวิท ตำบลเขาสมิง อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด เกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะบใบไม้รอเรือ 4772 จันทบุรี เสียหลักตกถนนพุ่งชนต้นไม้ ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายอายุประมาณ 30 ปี มีบาดแผลที่ศีรษะและขาขวา ก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจะเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลตราด ส่วนรถยนต์กระบะนั้นได้เสียหายบริเวณห้องผู้โดยสารที่พุ่งชนกับต้นไม้ สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีฝนตกลงมาอย่างหนัก ซึ่งรถยนต์คันเกิดเหตุนั้นมุ่งหน้าไปทางอำเภอเขาสมิงด้วยความเร็ว และเสียหลักตกถนนและชนต้นไม้จนได้รับบาดเจ็บดังกล่าว IDRC ประชุมเชิงปฏิบัติการระดับภูมิภาคเอเชีย Global Health Through Leaders สร้างผู้นำสาธารณสุข มีผู้นำรุ่นใหม่ด้านสาธารณสุข 6 ประเทศ 23 คนร่วมดูงาน ด้านการค้นหาผู้ป่วยมาลาเรียที่เกาะช้าง เวลา 10 นาฬิกาวันที่ 18 เมษายน 2557 นายพีระเอี่ยมสุนทร นายอำเภอเกาะช้างเป็นประธานในการเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการระดับภูมิภาคเอเชีย Global Health Through Leaders ที่มหาวิทยาลัยมหิดล ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงาน International Development Research Center หรือ IDRC ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐบาลประเทศแคนาดา ซึ่งมีรองศาสตราจารย์ ดร.ปัทมาภรณ์ กิติยพงศ์หัวหน้าศูนย์วิจัยเพื่อความเป็นเลิศพาหะและโรคที่นำโดยพาหะ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นผู้รับผิดชอบ รองศาสตราจารย์ ดร.ปัทมาภรณ์กล่าวว่า การประชุม Global Health Through Leader เป็นการประชุมอบรมเชิงปฏิบัติการในระดับภูมิภาคเอเชีย โดยความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษาหลัก ได้แก่ University of Indonesia ประเทศอินโดนีเซีย Hanoi School of Public ประเทศเวียดนาม คุนหมิง Medical University ประเทศจีน และมหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อเป็นการสร้างผู้นำรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพด้านการสาธารณสุขระดับโลก มีวิสัยทัศน์กว้างไกล มีความเข้าใจปัญหาสุขภาพสุขมูลฐาน สามารถนำความรู้ ความสามารถเข้าไปแก้ไขปัญหา แบบบูรณาการและสามารถทำงานร่วมกันเป็นทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับการประชุมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมจำนวน 23 คน มาจากประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประกอบไปด้วยลาว พม่า ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย รวมไปถึงประเทศในเอเชียใต้ ได้แก่ประเทศเนปาล ส่วนผู้เข้าอบรมที่มาจากประเทศไทยมาจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยราชภัฏ มหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งมั่นใจว่าผู้ที่ผ่านเข้าการอบรมนั้น จะเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีประสิทธิภาพ รวมถึงเป็นกำลังสำคัญในการจัดการปัญหาสุขภาพ และสิ่งแวดล้อมระดับภูมิภาค รวมทั้งระดับโลกต่อไปได้ในอนาคต
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เราเลือกมาประชุมที่เกาะช้างเนี่ยเป็นเพราะว่าเรามีโครงการวิจัยอยู่ที่เกาะช้างนี่โครงการวิจัยเนี่ยเป็นโครงการที่ได้รับทุนสนับสนุนจาก หลายแหล่งทุนด้วยกันนะคะทั้งจากออสเอดของประเทศออสเตรเลียและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จากหน่วยงาน IDRC หน่วยงานซีด้าของประเทศแคนาดานะคะซึ่ง โครงการวิจัยอันนี้เนี่ยได้มาลงในแหล่งท่องเที่ยวทั้งหมด 6 ประเทศด้วยกันนะคะซึ่งรวมทั้งประเทศไทยก็คือเรามีโครงการวิจัยที่ลงที่เกาะช้างนี่เป็นหลักเพราะสาเหตุที่ว่าเราได้มาทำการวิจัยที่เกาะช้างเพราะว่าเกาะช้างเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นลักษณะเชิงนิเวศแล้วก็ มีความหลากหลายของ ทางด้านระบบนิเวศ รวมทั้งมีปัญหา ทางด้านของคนอพยพแล้วก็หลายๆด้านที่เกี่ยวข้องรวมทั้งมีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาซึ่งเรามองเห็นว่าเกาะช้างเนี่ยเป็นสถานที่ที่ยังสามารถที่จะมีการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สมบูรณ์และปลอดโรคได้เพราะฉะนั้นก็จะมีหน่วยงานต่างๆจากต่างประเทศเนี่ยที่ ได้ให้ทุนสนับสนุนพยายามที่จะ ให้มีการพัฒนาเกาะช้างในอนาคตค่ะ
อาจารย์คิดว่าโครงการต่อไปตรงนี้มันจะมีอีกไหมครับแล้วก็จะ
ด้านนายพีระกล่าวว่าการจัดการปัญหาสาธารณสุขระดับโลกเป็นเรื่องที่ท้าทายและต้องการความร่วมมือจากบุคลากรหลายภาคส่วนสำหรับจังหวัดตราดนั้นการจัดการเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพรวมทั้งโรคติดเชื้อเป็นเรื่องซับซ้อนเนื่องจากอยู่ในเขตชายแดนและมีการเคลื่อนย้ายของประชากรข้ามประเทศสูง ผู้นำมืออาชีพรุ่นใหม่ที่มีประสบการณ์การทำงานร่วมกันและมีความเข้าใจในสถานการณ์ที่ซับซ้อนรวมทั้งมีการสร้างเครือข่ายระหว่างประเทศก็จะช่วยเป็นประโยชน์อย่างมากในการจัดการกับปัญหา
การสัมมนาในครั้งนี้นะครับ เป็นการจัดโดยมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับร่วมกับภาคีเครือข่าย ในอาเซียนนะครับแล้วก็มีแคนาดา มีจากภาคพื้นยุโรปมาด้วยนะครับซึ่ง การ ฝึกอบรมในครั้งนี้นะครับมันก็มีนักวิชาการนะครับที่มีความเกี่ยวพันเกี่ยวกับการป้องกันภาวะความเสี่ยง นะครับจากโรคพาหะทั้งหลายนะครับ ซึ่ง แน่นอนนักท่องเที่ยวมาเนี่ยก็ไม่อยากมีความเสี่ยงที่จะมา มีโรคมีอะไรกลับไปที่ประเทศของตัวเอง นะครับเพราะนั้นภาคีเครือข่ายเหล่านี้ก็ได้มาประชุมหารือกันเพื่อที่จะหาแนวทางในการป้องกัน แล้วก็ลดความเสี่ยงให้น้อยลงที่สุดนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวได้อย่างสบายใจนะครับ การสัมมนาครั้งนี้คิดว่าเป็นประโยชน์มากนะครับโดยเฉพาะชาวเกาะช้างเองหรือชาวจังหวัดตราดเองก็ดี นะครับเพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับอยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนี่ยอย่างสบายใจไม่มีภาวะความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆนะครับก็ถือว่าต้องขอบคุณทางคณะผู้จัดด้วยนะครับซึ่งได้มาใช้พื้นที่เกาะช้างในการจัดครั้งนี้ นะครับเพราะว่ามีธรรมชาติที่สวยงาม นะครับแล้วก็คงจะได้รับประโยชน์จาก การสัมมนาในครั้งนี้มากพอสมควร
คือต้องมอง
นอกจากวิชาการทางด้านพาหะตัวนี้แล้วนะครับ ก็จะมีเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยได้ประโยชน์ภายในตัวนะครับเพราะว่าท่านที่มาเนี่ยมาจากหลายประเทศ นะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม อินโดนีเซียนะครับหลายๆประเทศด้วยกันแคนาดา เนี่ยนะครับเมื่อเขามาเนี่ยเขาได้มาพบ สิ่งที่ทำให้เขาเกิดความประทับใจ นะครับเขาก็จะกลับไปเล่า เรื่องราวให้พี่น้องคนที่ประเทศของเขาฟัง นะครับแล้วก็บอกลองมาเที่ยวสิมาเที่ยวจังหวัดตราดมาเที่ยวเกาะช้าง เนี่ยมันก็จะทำให้นักท่องเที่ยว เพิ่มขึ้นนะครับผู้ประกอบการอะไรต่างๆก็จะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ทั้งในระดับภาพรวมของจังหวัดภาพรวมของประเทศ นะครับ
ท่องเที่ยวที่เกาะกูด หรือจะพักผ่อนที่เกาะกูด แวะพักที่สวนหญ้าเกาะกูดรีสอร์ทแอนด์สปาสวนหญ้าเกาะกูดรีสอร์ทแอนด์สปาเรามีบ้านพักทรงไทย และบ้านพักสไตล์บาหลี พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันสวนหญ้าเกาะกูดรีสอร์ทแอนด์สปาอยู่บ้านคลองมาก ติดต่อห้องพักที่หมายเลขโทรศัพท์ 0815641472 และ 034217042
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ เพียงแค่คุณวูบหลับไป 1 วิ 2 วิ 3 วิ ตั้งสติก่อนสตาร์ท ง่วงไหมครับ
จังหวัดตราดสรุปสถิติรณรงค์สงกรานต์สัญญาณปลอดภัยจังหวัดตราดไม่สามารถรักษาแชมป์อุบัติเหตุตายเป็นศูนย์ติดต่อกันเป็นปีที่ 6 ได้ ที่ศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและแก้ไขอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2557 จังหวัดตราดได้รายงานสถิติการเกิดอุบัติเหตุประจำวันที่ 17 เมษายนหรือวันที่ 7 ของการรณรงค์สัญจรปลอดภัยไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ข้อมูลยอดรวมสะสมผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บช่วงสงกรานต์ในพื้นที่จังหวัดตราดโดยตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 17 เมษายนรวม 7 วันมีผู้เสียชีวิต 1 รายเป็นเพศชายบาดเจ็บ 6 รายเพศหญิง 1 รายและเพศชาย 5 ราย นอกจากนี้แล้วนายพยัคฆพันธ์โพแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ในฐานะประธานได้กล่าวว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นั้นถือว่าเป็นที่น่าพอใจและได้มีการสรุปปัญหาอุปสรรครวมถึงแนวทางการแก้ไขโดยกรณีที่เกิดอุบัติเหตุจนมีผู้เสียชีวิตนั้นเป็นเส้นทางทางหลวงชนบทเป็นทางโค้งมีไฟส่องสว่างไม่เพียงพอซึ่งได้ให้ดำเนินการแก้ไขโดยติดป้ายเตือนทำรั้วกั้นและติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างด้านนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาติให้มีการเพิ่มล่ามภาษาอังกฤษประจำสถานีขนส่งและเพิ่มนักศึกษาเอกภาษาต่างประเทศให้เข้ามาเป็นอาสาสมัครบริการนักท่องเที่ยวประจำพื้นที่บนเกาะช้างและท่าเทียบเรือ จากนั้นได้มีการประชุมทางไกลผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมกับผู้ว่าราชการทั่วประเทศและปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2557 จังหวัดตราด ขณะที่ศูนย์ปภ.เขต 17 จังหวัดจันทบุรีได้มีการสรุปผลการปฏิบัติงานในวันที่ 7 เมษายนพบว่าจังหวัดในสังกัดศูนย์ปภ.เขต 17 เช่นจังหวัดชลบุรีมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น 1 ครั้งบาดเจ็บ 3 รายไม่มีผู้เสียชีวิตจังหวัดระยองไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจังหวัดจันทบุรีไม่มีอุบัติเหตุ 3 ครั้งจังหวัดจันทบุรีมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น 3 ครั้งบาดเจ็บ 3 รายและตราดไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ทำให้ยอดรวมสะสมในช่วงเฝ้าระวัง 7 วันอันตรายพบว่า 4 จังหวัดมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นรวม 63 ครั้ง มีผู้บาดเจ็บ 64 ราย เสียชีวิต 14 ราย ซึ่ง 1 ใน 14 รายนี้มีจังหวัดตราด 1 ราย รองผู้กำกับการสภ.คลองใหญ่ สรุปผลการปฏิบัติงานร่วมจุดตรวจช่วงเทศกาลไม่พบอุบัติเหตุ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์มีการตั้งจุดตรวจร่วมของส่วนราชการต่างๆ ที่ได้มีการทำงานร่วมกันแบบบูรณาการ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังและรณรงค์อุบัติเหตุไม่ให้เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2557 ที่ผ่านมา พันตำรวจโทอภิชาติถาวรวิริยะนันท์รองผู้กำกับสภ.คลองใหญ่ เปิดเผยว่าผลการปฏิบัติงานในช่วงเวลาดังกล่าวได้มีการตั้งจุดตรวจร่วมเพื่อบริการประชาชนจำนวน 2 จุด คือที่บริเวณโรงเรียนบ้านเนินตาล และที่หน้าฐานสุจินดา บ้านคลองมะขาม โดยมีมาตรการหลักก็คือเมาไม่ขับ และได้มีการตรวจวัดแอลกอฮอล์จากผู้ขับขี่ตามมาตรการ 3 ม 2 ข 1 ร ซึ่งในช่วงเวลา 7 วันในการปฏิบัติงานนั้นไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น และได้มีการตรวจค้นรถยนต์ 4,382 คัน รถจักรยานยนต์ 1,162 คัน จับกุม ไม่สวมหมวกนิรภัย 34 ราย ไม่พบใบอนุญาตขับขี่ 13 ราย เจ้าท่าภูมิภาคสาขาตราดสรุป 7 วันร่วมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย สงกรานต์ทั่วไทยไร้อุบัติเหตุ จังหวัดตราดปลอดจากอุบัติเหตุจราจรทางน้ำ เมื่อวันที่ 18 เมษายน 2557 นายประสงค์เอี่ยมวิจารณ์ นักวิชาการขนส่งชำนาญการ สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาตราด เปิดเผยผลการปฏิบัติงานศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำ ในช่วงเทศกาล 2557 ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายนที่ผ่านมา โดยระบุว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นมีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก เดินทางมาท่องเที่ยวตามชายฝั่งทะเลและเกาะต่างๆของจังหวัดตราด โดยเฉพาะเกาะช้างและหมู่เกาะใกล้เคียง ซึ่งทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาตราด ได้มีการจัดตั้งศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางน้ำขึ้นที่สำนักงาน ซึ่งจากการปฏิบัติงานตลอดช่วง พบว่าจังหวัดตราดนั้นไม่เกิดอุบัติเหตุจราจรทางน้ำเลย เนื่องจากมีระบบการป้องกันที่รัดกุม เช่น เจ้าหน้าที่ประจำท่าเรือต่างๆ ทั้งท่าเรือเฟอร์รี่ทั้งสองท่า ท่าเรือเพื่อการท่องเที่ยวแหลมศอก และท่าเรือสปีดโบ๊ททุกแห่ง รวมถึงกำชับให้นายท้ายเรือผู้ควบคุมเรือให้ปฏิบัติตามข้อกำหนด โดยเฉพาะการตรวจสอบเพื่อไม่ให้มีการบรรทุกผู้โดยสารเกินกว่าที่กำหนด รวมถึงใบอนุญาต รวมทั้งการมีชูชีพเพียงพอกับจำนวนผู้โดยสารที่ระบุไว้ อย่างไรก็ตามยังคงพบกับปัญหาการจราจรคับคั่งบริเวณท่าเรือเฟอร์รี่ จากสาเหตุรอลงเรือในช่วงที่นักท่องเที่ยวกลับจากเกาะช้าง เนื่องจากปีนี้นักท่องเที่ยวชาวไทยนิยมนำรถยนต์ส่วนตัวขึ้นไปบนเกาะช้าง ขณะที่ในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาพบว่านักท่องเที่ยวนั้นจะกระจายเดินทางไปพักผ่อนตามหมู่เกาะต่างๆมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเกาะกูดเกาะหมาก ต่างจากเดิมที่นักท่องเที่ยวมักจะนิยมเดินทางมาพักผ่อนที่เกาะช้าง เนื่องจากมีเรือสปีดโบ๊ท เรือโดยสาร ให้บริการตามหมู่เกาะต่างๆ ซึ่งทางเจ้าท่าภูมิภาคสาขาตราด จึงได้มีการเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยทางน้ำตามเส้นทางสู่เกาะต่างๆมากยิ่งขึ้น ทั้งที่ท่าเรือสาธารณะอย่างท่าเทียบเรือเพื่อการท่องเที่ยวแหลมศอก หรือจุดลงสปีดโบ๊ท และตามท่าเรือของผู้ประกอบการ
การดื่มสุราทำให้การตัดสินใจช้าลง ตอบสนองช้าลง ตาย เร็วขึ้น ตั้งสติก่อนสตาร์ท ดื่มไหมครับ
ตราด FC ปะทะ101ยูไนเต็ด วันที่ 10 เมษายนนี้ เวลา 18 นาฬิกา ณ สนามกีฬากลางจังหวัดตราด ทั้งสองทีมมีผลงานที่ย่ำแย่ ตราด FC ต้องการเก็บแต้มสำคัญในบ้านทุกนัด ขณะที่101ยูไนเต็ดผลงานยังย่ำแย่กว่าตราด FC และต้องการบุกเพื่อแบ่งแต้มในบ้านตราด FC ให้ได้ วันนี้ต้องอาศัยนักเตะต่างชาติเพื่อเจาะประตู101ให้ได้ ทั้งแคนดัตจัดดีโอชิง ลาซาโร ซัวซ่า ต้องเล่นเหมือนกับเล่นให้กับอยุธยา FC ส่วนแดนกลางต้องอาศัย3ประสานคือสาพรแดงสี ประถมพรเสือสกุล และลาบี้คาสเซียดี ถ้าแดนกลางเกมไหลลื่นก็มีโอกาสทำประตูได้ ส่วนเกมรับไม่ต้องห่วงทั้งอังเดรบอยโกและคิมจูยองยังไว้ใจได้ พร้อมกับชัยพรอุตตมรัตน์ที่เป็นด่านสุดท้าย นอกนั้นเล่นตามเกมไม่ต้องห่วง ตราด FC มีลุ้นมากกว่า พร้อมกองเชียร์ที่จะกดดันผู้มาเยือนที่เดินทางมาจากแดนไกลอาจหมดแรงได้เช่นเดียวกัน ด้านร้อยเอ็ดยูไนเต็ดที่ต้องเร่งทำผลงานเดินทางมาบุกตราด FC ซึ่งทีมกำลังประสบกับปัญหาตัวนักเตะต่างประเทศ ตัวความหวังเล่นได้ไม่เข้าเป้าและกำลังถูกปล่อยตัว ขณะนักเตะหลายคนยังเล่นไม่ดี ส่วนตัวหลักอย่างธีรพรดีหามแห ธงชัย รัชชัย และกิติพงษ์ปาภูงา ยังไม่สามารถทำเกมได้อย่างที่เคยโชว์ฟอร์มดีในดิวิชั่น 2 เกมนัดเยือนตราด FC จึงต้องเน้นเพื่อแบ่งแต้มจากเจ้าบ้าน ล่าสุดพ่ายให้กับนครราชสีมามาสด้า FC ในบ้าน0-1 แต่การเดินทางมาไกลและต้องมาเยือนตราด FC อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยหากจะต้องการแบ่งแต้ม ฟันธงตราด FC เสมอกับชนะเท่านั้น เครือข่ายท่องเที่ยวเชิงนิเวศ โดยชุมชนจังหวัดตราดกำหนดจัดงาน CBP 58 สู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนครั้งที่ 1 เตรียมพร้อมพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชนก่อนเข้าสู่ประชาคมอาเซียน เมื่อวันที่ 18 เมษายน 2557 นายวินิต นิรันดร์พานิช รองประธานชุมชนรักคลองบางพระ เปิดเผยระหว่างการประชุมและการแถลงข่าวการจัดงาน CBT 58 สู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนครั้งที่ 1 โดยระบุว่างาน CBT 58 คือ Community Based Tourism เกิดขึ้นจากการรวมตัวของชุมชนท่องเที่ยวเชิงนิเวศ 20 ชุมชน ที่รวมตัวกันเป็นเครือข่ายท่องเที่ยวเชิงนิเวศ โดยชุมชนของจังหวัดตราดนั้นได้ร่วมกับจังหวัดตราด โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราดกำหนดจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ 15 ถึง 27 เมษายนนี้ ณ บริเวณถนนธนเจริญ ภายในชุมชนรักคลองบางพระ ทั้งนี้เพื่อเป็นการร่วมอนุรักษ์และฟื้นฟูการท่องเที่ยว โดยชุมชนเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ทั้งยังเป็นเวทีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การจัดการท่องเที่ยวเชิงนิเวศโดยชุมชน ทั้ง 20 แห่งในพื้นที่จังหวัดตราด ทั้งนี้ยังเป็นการเตรียมความพร้อมของชุมชนก่อนเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 สำหรับการจัดงานดังกล่าวมีกิจกรรมที่หลากหลายประกอบไปด้วย การเปิดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรื่องการท่องเที่ยว การแสดงสินค้าโอท็อปและของดีของแต่ละชุมชนในพื้นที่จังหวัดตราด การแสดงพื้นบ้าน การสาธิตประกอบอาหารพื้นเมือง การจัดแสดงนิทรรศการ แต่ละชุมชนรวมทั้งการแสดงบนเวทีภายในงานดังกล่าว ดังนั้นจึงขอเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมชมงานดังกล่าวโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในวันและเวลาดังกล่าว ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไป ชาวบ้านหมู่ 6 บ้านบางอินทำพิธีปล่อยเรือตามประเพณีท้องถิ่น เชื่อปัดรังควานสิ่งชั่วร้าย และเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับหมู่บ้าน ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านบางอิน นายอาภากรเจริญผล นายก องค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ เป็นประธานในการทำบุญหมู่บ้านและการปล่อยเรือ รวมทั้งร่วมรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้สูงอายุ ประเพณีการปล่อยเรือเป็นประเพณีท้องถิ่นที่ชาวบ้านอำเภอคลองใหญ่ได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างต่อเนื่อง จนเป็นประเพณีที่ชาวบ้านต้องทำกันเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากหมู่บ้าน โดยช่วงเช้านั้นจะเป็นพิธีทำบุญที่ชาวบ้านจะนำอาหารคาวหวานมาร่วมกันทำบุญถวายพระ จากนั้นจะเริ่มพิธีการที่จะปล่อยเรือ ชาวบ้านจะนำอาหารแห้งต่างๆ มาใส่ไว้ในเรือที่ได้ทำการจำลองขึ้นมาจากนั้นจะยกเรือใส่เรือประมงเล็ก แล้วนำออกไปลอยที่กลางทะเล สำหรับพิธีปล่อยเรือดังกล่าวนั้นเป็นพิธีส่งท้ายเทศกาลสงกรานต์ที่จะมีการรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้สูงอายุและการเล่นสาดน้ำ
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night
เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอ่ะ
โอ้โห โคตรเท่เลยดู ดิลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719